สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่า อย่าเอาชีวิตของเรานะคะ ไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่นนะคะ เพราะว่าในโลกใบนี้นะคะ มีแค่เราคนเดียวบนโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้เราได้ แล้วเราก็ไม่สามารถไปก๊อปปี้ใครได้เช่นกันนะคะ มีแค่เราตัวคนเดียวนี่แหละค่ะที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็อย่าไปอิจฉาคนอื่นนะคะ อย่าไปเอาไปเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นเนาะ อย่าไปเห็นคนที่เขารวยกว่า แล้วก็เราก็อยากจะไป รวยกับเขานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขา กว่าเขาจะรวยมาได้อะค่ะ เขาทำอะไรมาบ้าง เหมือนที่เขาบอกว่าอย่าไปมองคนที่เวลาเขารวยนะคะ ให้มองเวลาตอนที่เขาทำงานมากกว่า เขาทำงานยังไง เขาหาวิธีหาเงินยังไงมากกว่าที่จะไปดูตอนที่เขารวยนะคะ เขาก็ลำบากมาเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะ ถ้าเราอยากรวยเหมือนเขาเราก็ต้อง อดทนแล้วก็ขยันหมั่นเพียรให้มากเท่าเขานะคะ ขยันมากกว่าเขาด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ ต้นทุนชีวิตของเรามันต่ำ มันน้อยใช่ไหมคะ ก็อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจค่ะ อย่าไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเลยค่ะ แค่เราเปรียบเทียบกับตัวเอง วัน วันนี้ดีกว่าเมื่อวานก็ถือว่าดีแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด ทำให้มันจนสำเร็จ ทำให้มันจน ไม่ ไม่ลำบากอะค่ะ ทำจนแบบว่า ไม่ ไม่ขัดสนแล้วกันเนาะ คือ ไม่ถึงกับต้องรวยนะคะ ก็แค่อยากได้ อยากมี มีกินมีใช้ไม่ลำบากอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ คนเรานะคะ มันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าความจนความรวยนะคะ ชาติที่แล้วเราอาจจะทำบุญมาน้อยนะคะ เราถึงเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ก็ใช่ว่าเราจะจนตลอดไป เราสามารถทำให้ตัวเอง รวยขึ้นได้ เราสามารถทำให้ตัวเองมีเงินมีทองใช้ขึ้นได้ และพอเรามีแล้วเราก็ต้องรู้จักแบ่งปัน และรู้จักทำบุญ เพื่อเป็นการต่อยอดเพื่อให้ ในชาติหน้าเกิดมาเป็น คนที่มีทรัพย์มากเช่นกันนะคะ ถ้าใครเชื่อในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ พี่ๆก็จะรู้ว่ายิ่งเรามีเท่าไหร่ ยิ่งเราให้เท่าไหร่ เราก็จะได้รับมากเท่านั้นใช่ไหมคะ การให้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เพราะมันเป็นการเสียสละความโลภของเรา เราไม่ได้เกิดมาเพื่ออยากจะได้อย่างเดียว เราเกิดมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะคะ ยิ่งเราให้เราก็จะได้รับมากมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แค่เงินทองนะคะ ไม่ใช่แค่ให้แค่เงินทองอย่างเดียว ให้ความรู้ ให้สิ่งที่มีประโยชน์ ให้ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจ ให้การแบ่งปันกันอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นสิ่งที่ดีกับโลกใบนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือการให้แล้วนะคะ แล้วสังเกตดูไหมคะว่าคนที่เขารวยๆค่ะ เขาชอบทำบุญบริจาคต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดกี่ชาติกี่ชาติ เขาก็ยังเป็นคนที่ชอบบริจาคอยู่ดีนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะร่ำรวย เราต้องลดความตระหนี่ของตัวเองนะคะ แล้วก็หาวิธีสร้างรายได้ให้มากที่สุด เพื่อเราไม่ขัดสน เพื่อเราอยากทำบุญเราได้ทำ เราอยากกินเราได้กิน เราอยากไปเที่ยวเราได้ไปนะคะ ให้เราไม่รู้สึกขัดสนนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตของเราดีขึ้น แล้วอย่าเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่มีใครเหมือนใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในโลกใบนี้ค่ะ ต่อให้จะเป็นนักก๊อปปี้ขนาดไหนก็ไม่สามารถก๊อปปี้ได้เหมือนเป๊ะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะเป็นใครก็เป็นตัวของเราเนี่ยค่ะ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วสร้างตัวเองให้มากที่สุด สร้างตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะ การสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งแต่ตอนที่เรายังมีกำลังเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปสร้างเนื้อสร้างตัวตอนแก่ค่ะ มันลำบากมากๆนะคะ มันมีโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวน้อยมากๆค่ะ ถ้าเรายังพอมีโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวตอนยังมีกำลังตอนเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ รีบสร้างนะคะ แล้วก็ใครอยากมี mindset ดีๆ อยากมีแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ทักมาหาเจี๊ยบได้เลยนะคะ หรือว่าทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ ทาง indeem นะคะ มีแนวคิดดีๆให้พี่ๆแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ใครอยากมาเป็นนักธุรกิจ indeem ก็สามารถทักมาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ